สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญนะคะ เช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่อง SP Center Car ขงเบ้ง 186 นะคะ วันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูรถกระบะกันนะคะสำหรับ 2 คันนี้เป็นตัว FORD RANGER นะคะสำหรับคันด้านซ้ายมือนะคะ เป็นตัวสีแดงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาบอกเลยว่าดีมากที่สำคัญนะคะ ได้รถปี 2015 2.2 XLT นะคะ เป็นกระบะ 4 ประตูสีแดงนะคะ ทะเบียนรถ 4กไก่ททหาร 6957 ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ราคาหน้าป้ายนะคะ อยู่ที่ 475,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ดูมาจาก YouTube ช่องเอิญนะคะ รับโปรโมชั่นส่วนลดของคันนี้ไปเลยนะคะ ส่วนลดคันนี้นะคะ 30,000 บาทไปเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ราคาของคันนี้จะเหลือเพียง 445,000 บาทเท่านั้นนะคะ จองออกรถเพียง 1,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ประมาณ 8,000 บาทนะคะคันนี้เลย ถัดมานะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว FORD RANGER นะคะปี 2019 กระบะ 4 ประตูสีเทานะคะคันนี้ได้รถปี 2019 เครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบนะคะ เป็นกระบะ 4 ประตูเช่นเดียวกัน ราคาของคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 785,000 บาทนะคะ ใครที่ดูมาจาก YouTube เอิญนะคะลดจัดหนักไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะลดจัดหนักไปเลยนะคะ 90,000 บาทนะคะ รับราคาไปเลยนะคะ เหลือเพียง 695,000 บาทเท่านั้นนะคะ ทะเบียนรถ 2 ขอไข่รอเรือ 3954 ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะ ก่อนรับชมนะคะทั้ง 2 คันนี้เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวเอิญจะพาทุกคนมาดูตัวรถนะคะ กระบะทั้ง 2 คันนี้กันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันที่คันแรกคันนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของตัวกระบะสีแดงคันแรกเลย ทะเบียนรถ 4กไก่ททหาร 6957 ป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้ไฟคู่หน้านะคะ ได้เป็น multi-reflector นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย พร้อมกระจังด้านหน้าเป็นสีเทาดำโลโก้ของตัว Ford นะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะ คันนี้นะคะบอกเลยเลขไมล์น้อยมาก เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูนะคะ body ของคันนี้กัน สำหรับตัวนี้นะ ให้เห็นราคาก่อนเลย หน้าป้ายนะคะ 475,000 นะคะ รับส่วนลด 30,000 บาทนะคะ อยู่ที่ 445,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 2015 สีแดงนะคะ 2.2 XLT เกียร์ออโต้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย สวยๆ แบบนี้เลยนะ เรามาดูในส่วนตัวแม็กคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวยางนะคะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะที่แต่งมาให้หัวน็อต 6 รูแบบนี้เลย ตัวแม็กเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวยางที่จะได้เป็นยางปี 2019 สัปดาห์ที่ 2 นั่นเองนะคะ ตัวโลโก้นะคะเขาก็จะตัดด้วยสีขาวแบบนี้เลย ลายอักษรนะคะเขาก็จะนูนๆแบบนี้เลยนะ โช้คภายในตัวรถนะคะ เดิมๆเลยนะ ซุ้มล้อนะคะ ให้เห็นกันเลยว่ารถคันนี้สวยจริง ๆนะคะ ถัดมาด้านข้างตัวรถนะคะ ของคันนี้เขาจะเป็นสแตนเลสนะคะ ที่เหยียบด้านข้างนั่นเอง เงาวับเดี๋ยวขัดให้นะคะ ด้านบนตัวรถคันนี้มีโลโก้ 2.26 ออโต้นะคะ พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้เรียบร้อยเลย ตัวรถเลขไมล์อยู่ที่ 72,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เป็นกระบะสีแดงนะคะ จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะคะ แดงสดๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะเรามาดูต่อมาที่จับแผงประตูเป็นสีดำนะคะ พร้อมกับตัวกระจกเดิมๆนะคะของ โฟโมโคนะคะ เดิมเลยนะ ให้เห็นรายละเอียดกันนะคะ เรามาดูยางเส้นที่ 2 กันบ้าง ไม่มีร่องรอยใด ๆนะคะ รถสวยมากๆเลย ด้านหลังตัวรถนะคะ ก็มีสติกเกอร์ด้านหลังมาให้ด้วย พร้อมไฟด้านท้ายเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ โลโก้ XLT อยู่ครบนะคะ พร้อมกับด้านหลังที่เขาจะมีตัวบันไดหลังนะคะ แล้วก็ที่ เอาไว้พ่วงด้านท้ายก็มีมาให้แล้ว นี่ Ford Ranger นะคะ ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลย แม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะ ไม่ช้ำเลยนะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้แล้วนะคะ พร้อมกับตัวไล่ฟ้าก็มีมาให้เรียบร้อยเลย ให้เห็นเลยนะคะ ยางนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่เหยียบบันไดด้านข้างอยู่ครบแบบนี้เลยนะ อันนี้ภายนอกนะคะยังสวยขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันนะคะ นี่เลย เรามาดูภายในกัน เดี๋ยวไปเปิดฝั่งนู้นนะคะ ภายในตัวรถนะ สำหรับคันนี้นะคะ โปรโมชั่นดีมาก ราคาก็ดีด้วยนะคะ ภายในตัวรถคันนี้นะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ power มี multi function ไหมไม่มีนะคะ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยมาให้คู่หน้า พร้อมกับหน้าปัดนะคะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะ อยู่ที่ 72,900 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ จอของคันนี้เป็นจอทัชสกรีน Android เรียบร้อยแล้วนะ แอร์ manual นะคะ เกียร์ออโต้ คันนี้เป็นกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ด้วย ภายในตัวรถได้เบาะผ้านะคะ แต่เบาะผ้าแบบนี้ดูแลง่าย ตากแดดนะคะ นั่งไม่ร้อนแน่นอนนะคะ เพดานด้านบนนะคะ ของคันนี้ก็ไม่มีอันอักขระใด ๆนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัว ไฟนะคะสองแผ่นที่ด้านบนที่ใส่แว่นตาด้านบนมาให้เรียบร้อย ภายในตัวรถของคันนี้บอกเลยว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ คุณขาคันนี้เลยแนะนำนะคะ เพราะว่าเบาะนะคะได้เป็นเบาะผ้านั่นเองระบายความร้อนได้ดี ด้านหลังตัวรถนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามีเด็กเล็กติดตั้งคาร์ซีทได้เลยนะ ทั้งสองฝั่งของตัวรถนะ อันนี้ถือว่าสวยๆเลยนะคะ มาทดลองขับมา test ขับก่อนได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวันเปิดทำการนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็น แต่ว่าโปรโมชั่นนี้นะคะ เฉพาะเอิญนะ ต้องบอกก่อนนะคะ สนใจคันนี้ถูกใจคันนี้ จองรถคันนี้กับเอิญนะคะ แล้วก็รับสิทธิพิเศษนี้ไปเลย ถัดมาเราไปดูคันต่อไปกันดีกว่านะ อ่ะคันนี้นะคะ ให้ดูเป็นน้ำจิ้มพอนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากดูเป็นน้ำซุปต้องมาดูเองแล้วนะ ถัดมาเลยเรามาดูคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับเจ้าตัว Ford Ranger กระบะ 4 ประตู 2.0 ตัว L Turbo นะคะ ปี 2019 ทะเบียนรถ 2ขอไข่รอเรือ 3954 ป้ายกรุงเทพมหานครแล้วนะ ตัวนี้นะคะได้ไฟนะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยโลโก้ของตัว Ford นะคะ ใหญ่มากให้เห็นกันเลยนะคะ ไฟคู่หน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่ชำรุดนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วด้วย สวยมากนะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะ ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านั่นเองนะคะ เขาก็จะตัดทั้งสีดำและก็สีเทาดำเลย บอกเลยว่าการออกแบบดีไซน์ของคันนี้ถือว่าหล่อดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะคะนี่ราคาของคันนี้นะคะก็อยู่ที่ 700,000 ขอดูหน่อยนะ 785,000 บาทนะคะ รับในส่วนของตัวส่วนลดไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ 90,000 บาทนะคะสำหรับส่วนลดของคันนี้เอาไปเลย 90,000 บาทนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 695,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจนะคะจองออกรถเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะ รับประกันนะคะ เครื่องเกียร์นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ให้ด้วยนะคะ 3 เดือน ตัวนี้เป็นรถปี 2019 เครื่องดีเซลนั่นเองนะคะ รถสวยมาก ตัวจริงสวยกว่านี้เยอะนะคะ ถัดมาเลยเรามาดูในส่วนตัวยางและแม็กกันบ้างนะคะคันนี้ได้ในส่วนของตัวยางนะคะ ดุดันนะคะ บอกเลยโลโก้อยู่ครบเลยนะ พร้อมล้อแม็กนะคะที่เขาแต่งมาให้นะคะ ของตัว เลนนะคะ นี่แต่งแม็กมาให้สวยๆแบบนี้นะคะ หัวน็อต6รูแบบนี้เลยโช้คภายในตัวรถเดิมๆเลยนะคะ ดอกยางหน้ายางนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลย บันไดด้านข้างเขาจะแตกต่างแล้วนะคะคันนี้เป็นสีดำด้านนะคะ เป็นที่เหยียบบันไดด้านข้าง แล้วก็โลโก้สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนี่ เรามาดูการเลขไมล์คันนี้นะคะ 97,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยไมล์น้อยมากไม่ถึงแสนด้วย นี่ คันนี้นะ ด้านข้างตัวรถนะคะ มีโลโก้ของตัว Ranger อยู่ครบนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง หูกระจกเป็นสีเทาดำนะคะ พร้อมกับที่จับแผงประตูรถนะคะ คันนี้เป็นตัวเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกแล้วด้วย กระจกเดิมๆติดฟิล์มมาให้รอบคัน rack บนหลังคาติดมาเรียบร้อยนะคะหล่อๆพร้อม roll bar ด้านท้ายนะคะ ก็มีมาให้แล้วเช่นเดียวกันนี่ ให้เห็นกันเลยนะคะล้อแม็กสวยๆแบบนี้นะคะ ไฟด้านท้ายเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ แล้วก็กรอบนะคะ ของดวงไฟไม่แตกไม่ร้าวไม่ชำรุดเช่นเดียวกัน โลโก้อยู่ครบเลยนะคะ สติกเกอร์ด้านหลังนะคะ เดิมๆเลยนะของตัว Ranger และที่สำคัญนะคะ ด้านหลังของคันนี้มีเซ็นเซอร์ช่วยในการถอยมาให้ 4 จุดเลยสำหรับตัวแม็กไลเนอร์ด้านท้ายนะคะ ไม่ช้ำเลยนะ ไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำไม่เปื่อยไม่ช้ำเลยเอาง่ายๆนะคะคันนี้พร้อมกับตัว ฝ้านะคะ มีตัวไล่ฝ้ามาให้ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ roll bar ด้านท้ายนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ให้เห็นกันเลยนะคะ รถคันนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รอเจ้าของอยู่นะคะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของจองออกรถนะคะ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ นี่เลยภายในตัวรถสีดำนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีส้มอ่อนแบบนี้เลยนะ นี่ สวยๆแบบนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อหาเอิญได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร 169 3884 ได้เลย เรามาดูกันนะคะ ทางตรงนี้คือแคบมากนะคะ ลูกค้าค่ะ แคบมากเดินไม่ได้แน่เลยอ่ะ เปิดด้านนี้ได้ไหมอ่ะ เปิดนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับตัวภายในตัวรถนะคะ นี่ จอนะคะใหญ่มากนะคะ เป็นจอ touch screen เรียบร้อยแล้ว แอร์ปรับออโต้ได้รถเกียร์ออโต้นะคะพวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เลขไมล์97,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ รถใช้งานนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดแน่นอนนะคะ คันนี้ก็ถือว่าสวยๆ เดิมๆเลยนะ ภายในตัวรถสติกเกอร์โลโก้อยู่ครบทุกจุดนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย ใครที่อยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะคะอ่ะ เราจะเดินไปไม่ได้นะคะคันนี้ ขออนุญาตเดินถอยหลังกลับฮึบฮึบฮึบ ให้เห็นกันนะคะ นี่เลย ร้านนะคะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 นะคะ SP Center Car ขงเบ้งนะคะหจก BK 186 นั่นเอง วนกลับมานะคะ นี่เลย อ่ะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่นะคะ เรามาทวนโปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะคะสำหรับคันซ้ายมือคันนี้นะคะ นี่เลย คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายหน้าป้าย 475,000 บาทนะคะ รับส่วนลดไปเลย 30,000 บาทเฉพาะเอิญนะ ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าติดต่อเฉพาะเอิญเท่านั้นนะคะ รับโปรโมชั่นนี้ไปเลยนะคะ ราคาคันนี้จะเหลือเพียง 445,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 2015 สีแดงแบบนี้เลยนะคะฉูดฉาดแน่นอนนะคะ จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะคะ คันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอน ถัดมาเลยเรามาดูคันนี้กันบ้างนะคะ สีเทานะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นเทาที่ดูแลง่ายนะคะ ราคาหน้าป้าย 785,000 บาทนะคะ รับส่วนลดไปเลย 90,000 บาทเลยนะคะ เอาส่วนลดนี้ไปเลยนะคะ 90,000 บาทนะคะ ราคาของคันนี้นะคะลดเหลือเพียง 695,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นตัว 2.0 ตัว L นะคะเทอร์โบได้รถปี 2019 เลขไมล์นะคะ 97,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ สนใจนะคะรถนะคะทั้ง 2 คันนี้ถ้าเกิดลูกค้ามีรถเทิร์นนะคะ ของเอิญก็รับนะคะ ถ้าเกิดมีเทิร์นถ่ายรูปรอบคันมาตีราคาก่อนได้นะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการจะซื้อเงินสดนะคะ เรามาคุยรายละเอียดกันก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการให้ส่งรถไปนะคะ เดี๋ยวเอิญมีค่าเดินทางให้ลูกค้ามารับรถเองได้นะสำหรับใครที่สนใจหรือหารถไว้ใช้งานนะคะ ในช่วงนี้อยู่นะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลยนะ สามารถ add ไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถและใช้โปรโมชั่นนี้นะคะ ก็ติดต่อแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็แจ้งรายละเอียดกับเอิญ add ไลน์มาหาเอิญได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะ 77 จังหวัดมีไฟแนนซ์นะคะ รองรับให้ถึงหน้าบ้านเลยไปเซ็นจับไฟแนนซ์ได้เลย เตรียมเอกสารอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ทวนให้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเอกสารนะบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะสลิปเงินเดือนล่าสุดหรือย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ใครที่สนใจออกรถนะคะ รีบติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ จะมาอัปเดตนะคะสต็อกรถให้กับทุกคนได้รับชมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ